การสิ้นราชวงศ์ฮับบวร์กสายสเปน มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับราชวงศ์นี้ก็คือ สมาชิกหลายคนของราชวงศ์ฮับบวร์กนั้น จะมีลักษณะพิเศษอยู่บนร่างกายที่เรียกว่า Habsburgjaw หรือกรามแบบฮับบวร์ก จะมีใบหน้าที่คางยื่นแหลมออกมา พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2 ผู้มีคางที่ยื่นยาว พิการแคระแกร็นหรือตัวเตี้ยกว่าปกติ สวรรคตโดยไร้รัชทายาทขณะพระชนมายุเพียง 38 พรรษา ครองราชสมบัติได้ 35 ปี กษัตริย์สเปนจึงสิ้นสุดลงทำให้เกิดสงครามสืบราชบัลลังก์สเปน ความผิดปกติที่ถ่ายทอดผ่านรุ่นสู่รุ่นทำให้ร่างกายของพระองค์อ่อนแอจนไม่สามารถผลิตทายาทได้ ล่าสุดทีมนักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซานเดียโกเดคอมโพสเตลาของสเปน ยืนยันว่าคางที่ยื่นยาวหรือกรามแบบฮับส์บวร์กเป็นผลมาจากความอ่อนแอทางพันธุกรรม เนื่องจากการสมรสในหมู่เครือญาติหรือสายเลือดชิดจริง